สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พี่TIK'S สิพาพี่น้องมาแต่งเค้กอ่า อ่าวันเกิดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแปลว่าเป็นไอเดียใหม่ๆค่ะพี่น้องไอเดียใหม่ของเค้กวันเกิดเนาะจ้าอ่ามีชื่อว่าอ่าบาร์เค้กและคัพเค้กเนาะค่ะพี่น้องบาร์เค้กคัพเค้กค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้จะเป็นไอเดียใหม่นะคะเด้อเป็นไอเดียใหม่พี่น้องในการตกแต่ง อยู่นี่ขายดีดีเด้อค่ะพี่น้องขายดีอ่าทั้งพี่เขาเจ้ากำลังนิยมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันง่ายพร้อมแบบว่าบ่ต้องได้ตัดเค้กอิหยังมากมายนะคะพี่น้อง มาเบิ่งออกมาเบิ่งเลยจ้าว่ามันสิออกมาเป็นแบบใด พี่จะตัดเค้กเป็นสี่เหลี่ยมเนาะค่ะโอ้บ่ผิดค่ะเป็นสามเหลี่ยมค่ะพี่น้องตามภาพเลยนะจ้า หลังจากนั้นก็ลงอ่าเบเตอร์ครีมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เกลี่ยด้วย scraper เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้พี่TIK'S เอาไอเดียใหม่ๆมาฝากพี่น้องอ่าทางไทยเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวเฮาเนาะค่ะเนาะ จ้า เพื่อเป็นประโยชน์เนาะค่ะเนาะเพื่อได้เฮาได้เอาไปแต่งอยู่บ้านเฮาขายค่ะพี่น้อง อยู่นี่กำลังนิยมกันค่ะพี่น้องเขาเจ้ากำลังมักแบบนี้ หลังจากเกลี่ยเนื้อครีมให้มันเรียบแล้วเนาะจ้าเนาะพี่TIK'S จะสเปรย์สีชมพูค่ะพี่น้อง พี่น้องสามารถใส่สีอื่นก็ได้เนาะจ้าเนาะ พี่TIK'S จะสเปรย์เป็นสีชมพูเนาะค่ะโทนชมพูมาเนี่ย หลังจากนั้นพี่TIK'S จะลงอ่าขอบด้วยสีขาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะด้วยเบเตอร์ครีมสีขาวเขาเอิ้นว่าขอบหอยค่ะพี่น้อง ด้วยอ่าใส่หัวทิพดาวค่ะพี่น้อง ดาวปิดเนาะค่ะบ่แม่นดาวเปิดได้ใส่หัวทิพดาวปิด หลังจากนั้นก็พี่TIK'S ก็จะลงเฮ็ดอ่าเป็นลูกโป่งค่ะพี่น้องสีแดงสีเหลืองสีเขียวค่ะพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสิใส่เนาะค่ะเนาะสีใดตามใจชอบเลยจ้า พี่TIK'S จะเฮ็ดเป็นเชือกมันสีชมพูค่ะพี่น้อง เฮ็ดเชือกลูกโป่งสีชมพูจ้า หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'S ก็จะเขียน Happy Birthday ให้อ่าเออเขียน Happy Birthday ลงเค้กเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขียนไว้เลยแต่ว่าหั้นบ่ทันได้มีผู้ใดสั่งในค่ะเค้กนี้พี่TIK'S จะเฮ็ดขาย หลังจากนั้นพี่TIK'S ก็จะเอาเค้กวางไว้แล้วบัดนี้พี่TIK'S จะมาเฮ็ดคัพเค้กค่ะพี่น้อง จะมาตกแต่งคัพเค้กคัพเค้กนี่พี่TIK'S จะใส่ สิบสองอันช็อกโกแลตสิบสองวานิลลาสิบสองค่ะพี่น้อง พี่TIK'S จะลงอ่า เบเตอร์ครีมเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'S ก็จะสเปรย์สีชมพูค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sก็จะเอาสีเหลืองเนาะค่ะมาเอาสีเหลืองสเปรย์จ้ะ จะมีสีชมพูสีเหลืองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อค่ะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน พี่TIK'Sจะบ่บอกว่าพี่TIK'Sแต่งคัพเค้กอันอิหยังพี่TIK'Sจะบ่ทันได้เว้า สิให้พี่น้องเบิ่งเอา สเปรย์สีม่วง หลังจากนั้นเนาะจ้ะหลังจากที่พี่TIK'Sสเปรย์สีคัพเค้กเรียบร้อยแล้วพี่TIK'Sจะใส่อ่าเบเตอร์ครีมเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาจุดๆๆไว้ค่ะ เพื่อที่อ่าจะวางคัพเค้กค่ะพี่น้องบ่ให้คัพเค้กมันไหลหนีเนาะค่ะเนาะให้คัพเค้กมันมันติดกับอ่าแผ่นแผ่นกระดานเนาะค่ะพี่น้องแผ่นบอร์ดเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sเอาคัพเค้กมาวางเรียงกันพี่น้อง วางเลยจ้าแบบว่าเราเอา เราก็สลับสีไปค่ะพี่น้อง ไอเดียอ่าไอเดียนี้เป็นไอเดียง่ายๆเนาะค่ะเนาะมันเป็นไอเดียอ่าแต่งเค้กวันเกิดค่ะพี่น้อง นี่จ้ามันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็จะโรยอ่า sprinkle เนาะค่ะเนาะ sprinkle ไข่มุกค่ะพี่น้องไข่มุกเม็ดน้อยๆโรยไป หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็จะเอาอิหยังน้อมาติดเทิงคัพเค้กให้พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อค่ะ พี่TIK'Sจะบ่ได้บอกพี่TIK'Sหันหลังให้เบิ่งก่อน เวลาอ่า แบบว่า อ่าคนร่วมงานหยังซี้ค่ะพี่น้องมันก็จะง่ายนะคะแบบว่าเราก็หยิบคัพเค้กให้เพิ่นเลยแบบว่าให้เด็กน้อยจั่งซี้ส่วนมากเด็กน้อยมันจะมางานวันเกิดเนาะค่ะเนาะแบบว่าเราบ่ต้องตัดเค้กให้ยากจั่งซี้เราก็เอาคัพเค้กให้เด็กน้อยเลยจั่งซี้ค่ะพี่น้องมันจะง่ายดีนะค่ะเนาะ นี่จ้ามันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเจ้าหญิงค่ะพี่น้อง นี่ คัพเค้กนี่เป็นเจ้าหญิงที่พี่TIK'Sสเปรย์สีคือว่าสเปรย์สีตามกระโปรงเนาะค่ะเนาะเจ้าหญิง แต่ละองค์มันก็มีแบบว่าสีเขียวสีชมพูนะคะพี่น้อง เสร็จแล้วพี่TIK'Sก็แพ็คให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่TIK'Sจะแพ็คขายค่ะพี่น้อง อ่าต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเค้กต่อไป แต่ว่าเขาเจ้าก็เอิ้นว่าบาร์เค้กคือกันพี่น้องบาร์เค้กคัพเค้กเนาะค่ะเนาะ bar cake with cupcake เขาว่า แต่ว่าอันนี้ก็สิเป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้จะเอาไอเดียใหม่ๆมาฝากพี่น้องบ้านเรา เรามาอัปเดตไปพร้อมกันค่ะพี่น้อง พี่น้องสามารถเฮ็ดขายได้เลยจ้า อันนี้น่ะพี่TIK'Sเฮ็ดขายสามสิบสี่เหรียญค่ะพี่น้อง พี่น้องก็คูณสามสิบบาทเบิ่งเอาเนาะว่าเป็นจักบาท พี่TIK'Sจะลงเปเตอร์ครีมค่ะพี่น้องเฮ็ดมันเป็นลวดลายจักหน่อย หลังจากนั้นก็สเปรย์สีชมพูอีกแล้วค่ะพี่TIK'Sคือมักสีแต่สีชมพูแท้เนาะแม่นบ่พี่น้อง <laughs> คนส่วนหลายค่ะพี่น้อง ผู้หญิงเวลาเขาเจ้าเว้าขึ้นมาเขาเจ้าจะเอ่ยสีชมพูเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ผู้ชายน่ะจะเป็นสีสีฟ้า พี่TIK'Sจะสเปรย์เป็นเรนโบว์ค่ะพี่น้อง สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็เฮ็ดขอบสีขาวค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดลูกโป่ง เค้กวันเกิดน่ะส่วนมากก็จะก็จะเฮ็ดลูกโป่งนะคะ จะดีไซน์เป็นลูกโป่งมากกว่าค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะจ้า เฮ็ดลูกโป่งเสร็จแล้วพี่TIK'Sก็จะเขียน Happy Birthday นะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ เขียนไว้เลยจ้ะ เขียนไว้พี่TIK'Sอันนี้บ่ได้เฮ็ดให้ลูกค้าเดะนี่พี่TIK'Sเฮ็ดขาย หลังจากนั้นก็แต่งคัพเค้กอีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่จะเป็นการวิธีการสเปรย์สี พี่น้องเบิ่งวิดีโออ่าอ่าเบิ่งวิดีโอนี้น่ะพี่น้องสิได้ความรู้ไปหลายเด้อค่ะพี่น้องเทิงการสเปรย์สี การม้วนคัพเค้ก การวางคัพเค้กพี่น้องจ้ะสิได้ความรู้หลายอย่างมากเลยค่ะ พี่TIK'Sจะสเปรย์สีฟ้าแล้วก็สีเหลือง หลังจากนั้นก็เป็นสีชมพูค่ะพี่น้อง ไล่ตามสีง่ายๆเลยค่ะ สเปรย์จวดๆๆไปเลยนะคะ ง่ายดีเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าว่ามันเป็นโทนเดียวกันกับสีเค้กนะคะพี่น้องพี่TIK'Sก็จะเอาคัพเค้กวางไว้อ่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องวางไว้ข้างๆเค้กค่ะพี่น้อง ไอเดียง่ายๆค่ะพี่น้อง คัพเค้กนี่ก็เราก็เอาให้เด็กน้อยเลยโดยที่บ่ต้องตัดยากค่ะให้จับให้เลยค่ะสบายบ่ต้องตัดเค้กยากเนาะค่ะเนาะพี่TIK'Sก็บีบบัตเตอร์ครีมให้เป็นฐานเนาะค่ะฐานคัพเค้กไว้บ่ให้มันไหลค่ะพี่น้อง ให้มันติดกับกระดาษเนาะค่ะเนาะให้มันติดกับบอร์ดเรา อยู่นี่ใส่อ่าใส่ครีมหลายเขาเจ้าก็บ่ได้ชาร์จพี่TIK'Sก็บ่ได้ชาร์จเพิ่นเดะค่ะพี่น้องพี่TIK'Sใจดีเดะใส่ให้อย่างหลายเสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอพี่TIK'Sงามบ่ค่ะพี่